ว่าปุ่นนายมากว้างหน้ากเราว่าจากก็ตายตาย ไม่รู้จัก ว่าจูเป็นไง มาจากไหนโอ้ โอ้น้องช่วยช่วย รู้แล้วกูตืบนัดเกินไงไม่จมหยวกตอดไม่ขึ้นอยู่เด้ เดี๋ยวอาจไม่ก้าวเหลืองหยกขึ้น ตืบเอาเพื่อกับหยวกรู้จ้ะ เชี่ยความไม่กู มาในโมโต โตโรไม่มันเตะตรงนี้ปอยักกันตะบุตร หรือว่าปอยักตุเน็ตอามก้าวเด็ดขาด เพื่อเพียกกูรู้แล้ว รู้ว่าเพื่อรู้ว่าเคยตั้งเจือยัก เคยตั้งไอ้พี่เนี่ย ไอ้เปรดินต้องคนบ้านเราเด็ดขาดมึงวะ ไม่รู้นี่ต่อก็โจ้ว่านี่เงินล้านมา เลี้ยงมันตัวเนี่ยเจี้ยจากบาทแล้ว เงินล้าน เออต่อก็โจ้เจี้ยแล้วเงินล้านปลิ้น ปลิ้นจ้อยอะวะเจ้าก้องตั้งบุตกที่ร่างตั้งตรงปีเดี๋ยวนี้ บูกรรมการเงินล้านอยู่เจอๆแต่อย่าทำเต้าแต่ใจต่างโจ้ เฮ็ดอยู่แบบนั้น ไปไหนโมโตเราอีก้าวไปไหนอันไม่ก้าวไม่ก้าว เราอีก้าวไม่ก้าว แม่ก้าวบวชปูดก็ได้ เอาแต่ไหนบวชปูดป่านี้ บ้า เจอไรมึงเจอมานี่ คนลังเจอไรเจอปูนแก้ว เจอไกลๆกูนะ มึงเจอปูนแก้วกูเจอปูนเจ้ยเจ้ย ใจว่ากอกปะนั้นนะมาเลยตามก็เร็ว กูตามใจว่ากอกปะนั้น กอกเด็กเด็กเด็กดู กูปุโรบุกูจำความได้บ่มันกอกอยู่ปันนี้แล้ว งอกกอกปะนั้นแต่ไม่ป้าไปป้าออกเนี่ย ไว้ป้าไล่ที่แต่ไม่อ่านป้า ใช่ไหมพอพอป้าแล้วกลัวว่าที่เป็นห่วงมันกองเตินหยัดแม่ กูตามหัวเผือนมาเลยแหละหัวเอง ไอ้นู้นตอกกลับไปอยู่หน้าเปรตอยู่ ไปนะrồi caoไปไหนอันเมียเก้า มันเมียเก้า มันเมียเก้าไอ้ปุ่นแก้วมันเมียเก้า พอพอตามึงไปไหนแล้วปิดต่างเปล่า มึงไปป้ามาที่ไปทำไม่เบิกตั้งไปได้ได้ ให้ เล่นี่ว่าสิบเจ็ดนั้นอยู่ปรืออย่าลอกเล็กเออ หากูนะเออ ป้าน แม่นักอีตายโอ้อยากนี่ก็ จะแม้ว่าเก้าเนียนไม่แล้วนี่ปลำหลักมา ลงทุนตะกิดเลยเอาเมียเด็กตำเพื่อ เฮ้ไอ เออ นี่ปอยกันดาวุธตายแล้ว ตายแล้วเลย ไก่ก้าน้อง ถ้ามึงอยากรู้ไก่ก้าลูกปีมึง มึงรับไม่ไปวัดเล่เปล่กันนะป้ากัน ว่ากับกวนนี้เต่าเต่ากันไหม น้องเงกา ปีเมื่อก่อนกับคนประนั้นกันแล้วฮ่า ยังไงกูตายลงบนม่อม แบบพิษพิษปนี้ต้องมาจากบ้านเราจริง อยู่น้อยล่วงอยู่หน้าจาน น้องอยู่น้อยก็อยู่กันดิด หน้าจานกับกันดิดบนน้องบ้านปีเมืองน้องรับกันใจละผมผมไม่จะอยู่กันดิดนี่กันดิดน้อยกันดิดภูเก็ตดู ยังกันยังไม่กันดิดภูเก็ต ปีก็ไม่จะอยู่หน้าจานนี้หน้าจานน้อยหน้าจานเก็ต ไอ้เปียกน้องใหญ่ตามไอ้เปียกออกหน้าจานเก็ตเลย ไอ้เปียก กู้จนจูนเหยียดแม่ม ไปตามรถได้ยาพอกูที่ไป กล่าวเดียวน้องกล่าวเดียวจะไปจัดการให้
วัดที่จะราเธอก็มากันลาป นวลละก็งามปัก ดูว่าอยากนั้นตัดใจ ข้าวกอดพระบิดาโรกอะไรและควันใจเธอรำร้อง ตอนนี้น้อง น้ำตา พ่อจ๋า พ่อบอกลูกมาเถอะ ว่าใครที่มันฆ่าพ่อของลูก ใครฆ่าพ่อฉัน
เราเป็นคนฆ่า
แกเป็นใครอ่ะ
เราคือปานโรง ปานโรงอะไรไม่รู้ ปานโรงนี้ไม่ใช่ปานโรงโรงเรียน ปานโรงนี้ไม่ใช่ปานโรงกวาดขี้ยะ ปานโรงนี้คือการจัดปัดกวาดคนเลว ปัดกวาดคนชั่ว พอเธอต้องตายเพราะพอเธอชั่วพอเธอเลว
พ่อฉันเลวยังไงอ่ะ
เลิกตาเราแป๊บเดียวไปลักจินยกโก้ประเวียนนะกระเบนหวยไรมัน บ้าไปเปิด
แกต้องรับผิดชอบ
เอาใจเรารับผิดชอบก็ได้ เราจะทำให้พอเธอเปินขึ้นมา แกมาพอเธอเปินแล้วเธอต้องสัญญาก่อน
สัญญาว่าไงอ่ะ
สัญญาว่าเธอต้องเป็นเมียเรา
เป็นเมียใคร
หนึ่งในสามคนนี้ ยับไม่แก่เตกันเลยนั่น ไอ้มันนี่เหยียดแม่ประมาทนี้จำเจอกูไม่ได้แล้ว กูยันตึงก็ได้ใจอ่ะมึงแกไม่บอกว่าเป็นเมียปูนแก้ว อ๋อ มือใจจะอ่อนขึ้น แต่มือใจขึ้นตุกงวดปานนี้จะมือได้ดำดินเลย อย่าเล่งมามาไปกูตุบมกใบมุดกัน โบโบไปตั้ง เนี่ยเลือดตึกตึกเม็ดนี่ควร ว่าปลื้อตกลง วันนี้จะกับพ่อฉันปืนฉันยอมทุกอย่างได้ถ้าแบบนั้น เราจะพาเจ้าพ่อดื้อไปจุบชีวิต อย่าลืมสัญญานะอึชกะ พี่อยู่หน่อยว่าเพื่อไอ้เปรตนู้น ตัวเต่าเต็ด ยกยักไปเจ้ย เราแบกมัน ว่าเก้าเหลือตึกตึกมันแบกผุดเดียว อย่าได้เจอกันเนี่ยมานี่อันกัน มาเนี่ย มาเนี่ย มึงแหละปีไปมึงแต่มันโยตอนนั้น ไอ้ยา แล้วกูทำปืนโต๊ะแหละเปียก กันช่วยปะนั้นช่วยเกินความคาดหมาย มึงจะบอกปีล่วงนี่หว่าปีล่วงทำปลื้อกันช่วยปะนั้นทำตัวแบบแมคโคร ทำเพื่อแควกแควกไปกูตุบตายอย่าไปไอ้แควก ทำแล้วมันโตกับแควกตังแควกตัง ช่วยมึงแหละเทีย ช่วยจริงแต่ว่า กูไม่รู้อีกเดียวว่าลูกเจ้าอยากช่วยพันนี้ แต่รู้ว่าช่วยพันนี้กูเกณฑ์หลักมาเอง ไอ้ย่าได้ก้อง แต่ว่าไม่ปลื้มไม่น่านักใจ เพราะว่ากูเก่งเราไม่เท่าได้ กูเก่งเราจะเป็นรถเครื่องบิดจะกี่ชิบกับหัวเทียนบด คนใจเรานี่น่าจำไหมจ๊ะ อันแต่ว่าเรามัวแต่นั้นมาได้เมียอายไหมอบตเล็กเอื้อจำไหมจ๊ะ อัน อบตเล็กกวางไม้ไม่รู้ อันถ้าเคยไม่กวางก็บอกกันบอกว่าตั้งไม่ว่าทำให้ใจตึงจักอิด อันในคนใจเราเที่ยเพราะกี้โทนี่ ไปพบคนยิ่งช่วยช่วยตะกี้อย่าไปจีบก็เลยวะเขามาเอาไหมกับเราก็อยู่ช่วยเราไหมล่ะ คิดโบอยู่ป่ะนั้นแกเผื่อมันเอาเม็ดปอไร จีบไปนะนี่มันไม่เอาก็ตกได้อย่างกูร้องยางนี่ ให้เจต้นใจได้เจ้ากูแต่ อันเพราะฉะนั้นการจีบคนคือการได้เปรียบ น้อง <laughs> น้องรู้ไหมว่าก็พาพ่อน้องไปไหนพาไปชุบชีวิต แต่ว่าพ่อพ่อเกินน้องต้องแต่งงานแต่งกับใครไม่รู้ รู้แต่ว่าสามคนนี้เดี๋ยว <laughs> พี่แนะนำให้น้องรู้จักเจ้าเบ้า <laughs> เนี่ยเจ้าเบ้ายืนหัวมันหัวจ้วมมันเหยียดแม่มึงเนี่ย กูตุบตายโอ้งัน หัวอะไรแกเหมือนหัวจ้วมอยู่ อี น้อง ผู้ชายแบบนี้แกน้องป้าไปทำพัว ผู้ชายแบบนี้แกน้องอีบเอาไปทำปอกองลูก ก็น้อง น้องพลังปากพูดไปแล้ว ตกลงก็ไปแล้วน้องจะทำยังไงอะ ฮ่า ฮ่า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  เออพลังปากไปแล้ว ให้คำมั่นสัญญากับเขาไปแล้วน้องจะทำยังไงอะปังก็แล้วฮ่า ปังก็แล้วละมุดจัง เนี่ยโกกันแล้วก็คงไม่แล้วกันไปได้ ไม่ได้เออทำบุญร่วมไว้ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกันฮ่าเออ ปัดปัดน่ากลัว น้อง น้อง ยับมาอีกคนที่ ถ้าน้องรักผู้ชายคนนี้ไม่พลื้นะ แต่ถ้าน้องรักผู้ชายคนนี้พี่บอกน้องเสียคนนั้น บอกว่าไงอะ พี่คนไม่ไร มีแต่ตัวกับหัวใจ มามอบไม่เธอเหี่ยวไม้กินเชื่อไว้ได้พี่โครับรอง ไม่มีผิดหวังไม่มีทางปันใจเป็นรอง น้องจ๋าอย่ารีบตัดรอน ใจกลอนล็อกประตูใจถึงปีไม่ไร ให้น้องเชื่อใจ พี่สักที อย่าทำให้พี่ต้องบาดจีไม่ทำคนดีให้มนทิน ไม่มีอะไรมีแต่ใจที่รักน้องจริง พร้อมยืนออกไงเธอยิง แรงจริงตาพี่โลเล ชวนปามกลางบ้านพี่เป็นพันราย เมียยัดจัดกู อุ้ยจุบยักษ์อย่าเนา แกจุบแล้วเนี่ยกำลังจุบจุบไปแกแกอีกนั่น ไม่เจ็บปลา แกจุบมาแกมาจะมา โอม โอมมันลึกเคย ก็อยากจงเกินนะบัดนี้ ฮะมึงไอ้ชิ เสียงพ่อฟื้นแล้วเสียงพ่อฟื้นแล้ว นั่ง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 อย่าตกขึ้นมา ตกมากูจับตายรอบจ้องนะ ไม่ใช่ปอตากูเจี๊ยกไอ้ถึงกันหลัง ไปอาบน้ำกินข้าวตายาแดงนอนไป กูกวาดไปก่อนแต่มึงไอ้ชิบ พอเธอกวนแล้ว เธอต้องทำตามสัญญารู้ไหมจ๊ะ ไอ้ไรก็ ไอ้นี่ก็ประชุมภายในพรรค ไม่เกี่ยวประธานเจ้าป้าไป ห้องอยู่ทางไหนเดี๋ยวผัวจะไป เดินตรงเลี้ยวซ้าย เดินตรงเดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวตามไปค่ะ เดี๋ยวจะไปรออยู่ ไอ้เจ็ดแม่นี่ยับได้โจ้ เอาตะกัว ให้มาดิ มึงบอกมันนะ มึงไปเด็กกูตุบที่ไปเลย กูไม่ช่วยว่างโบไปแล้ว ไม่ช่วยเพื่อวะ เราจะจ้าปาไปตามไอ้มึงไปต่างน้อย อ๋อเออเออกูก็โทษ กูใจไม่ดีเปียกเล่งมามากไป จึงมันตั้งมาเพื่อแต่เดียว มันตั้งมาเดี๋ยวใจพอออกจากเงี้ยมึงเดินตรงไป พอปอบจ้ามแยกกับมึงเลี้ยวขวาทันที กูได้ยินเลี้ยวซ้ายนี่กูวะ ถึงพอเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาแล้วเดินตรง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 พอจ้ามแยกเลี้ยวขวาที่ แล้วก็เดินตรงตรงตรงพบจ้ามแยกเลี้ยวขวาแล้วเจ้ามันไปหนังเกลาอยู่นั่นมึงแล่งเม็ดแล้วนี่แล่งเม็ดเรียบร้อยแล้ว อันนี้มึงยังตาจะไปหาไอ้พบแล้วก็ลงมือ เปียกไหน เปียก ฮะ ไอ้ ต่อไปเปียกจะให้ปิดเรื่องทำตัวเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ เพื่อเพราะปีเรื่องมีครอบครัวแล้วไง คนเราพอมีครอบครัวจึงต้องรับผิดชอบครอบครัวอะไรประมาณนั้น ทำตัวเกเรไม่ได้ เปียกอย่าลืมนะเปียกว่าปีล่วงมาอยู่สมบัติเมียนี่เนาะ คนใจมาอยู่สมบัติเมีย ตัวหลีปึ๊ดมึงว่าเย้ยไม่ขึ้น ต้องว่าตามพี่น้องเมียตั้งเป็นใจพี่น้องเมียว่าปลื้อ บางครั้งยอมโกรธกับพี่น้องเองเพื่อเอาใจพี่น้องเมียเพราะเรามาอยู่สมบัติก็ แต่เราทำตัวไม่ดีมึงว่าก็หยิกไปเหมือนม้าอ้วนหนาวไปนั่นเออ นะเปียกนะวันนี้ปีล่วงจำเป็นเลยตังค์ที่มึงยืมกู ฮะตังค์ที่มึงยืมกูวันนี้กูจำเป็นเลย เราเดี๋ยวจะยังหน่อยๆกินเลี้ยงปั่นต้องปั่นมันต้องโตเกียแล้ว นะเปียกนะกูก็ตังค์ไม่แจกกันยังเพราะฉะนั้นตังค์ที่มึงยืมกูก็ เร่งแล้ว แล้วอ่ะ ไอ้ตึงบานก้อนเลย แล้วนี่กูจำเป็นวันนี้นี่ กูยืมเด็กย่างโหลร้อยนู้ นี่ย่างโหลที่ทิพย์เดียวขึ้นกับโหลร้อยต่อไอ้อ๋อ แล้วกูจำเป็นวันนี้ กูเล่งเด็กวันยืมมึงลืมแล้ว แจ้งว่าเพื่อว่าจะเล่งนี่ดีกูให้ปีหน้าจะเล่งมามาปลินอ๋อ ตั้งอิดหนึ่งเด้งแกตายเด้งมันเด้งอ้อย ฝนตกอีตายโอ่งยังมันนักเจ้าก็จะเร่ง ฝนตกบ้านน้องกว่ามันร้องตึมตึมตั้งตรงร้อยปุ่นแก้วไงยืมไม่รู้ได้ใจต่อใด ต่อใดไม่รู้ได้ใจต่อใด มึงจัดให้กลิ้งมึงอียิงไอ้ตายโหงมึงอีตบไม่โกงโกงกูก็ยังไม่มีให้ไม่มีให้กูก็ยังไม่มีงายตั้งตัวตั้งร่างไม่ต่างอยู่เลยจากบาทมึงคนปบกูไงมึงจัดปุ่นแก้วเออมึงเชื่อไหม เชื่อไหมปุ่นแก้วเออมึงเชื่อไหมกว่าป้าเชื่อกบไม่ได้ยบอยู่เลยจากแหวงในเป้าไม่มีจากเด็กปุ่นแก้วเออมึงเชื่อไหม เชื่อไหมก็ความรุดตายต่อไปกูไม่ง่ายยืม แม่ อาโยนี่ใจเปรตนี่ จริง เปียกไปล่วงไปเลยนะฮะไปล่วงไปเลยนะ ไปนะ ไปนอนกับปิดิษจะคืน ไปได้ต่อเจ้าอันนี้ไม่เอาอุ้งกากินยังเนี่ยไปนะ นานต่อเจ้าเดี๋ยวกูขอให้เด็กได้มารับกูโตฮันเนอมึงบอกบูบ้านเรากันนะว่ากูนานแล้วต่อได้ไปฮันเนอ นั่นนะมึงเข้าใจไหมกูก็เวลาจ้างเหงื่อจ้างตัวทักปัก นั่นเออเจอเจอเจอเนื้ออันตะกันนั่นเออต่อกลับบ้านวะ ใช่นะเอ นะเบียกนะเออท่านอาจารย์ วันนี้จิตต้องลงจากภูเขาเหลียงจานแล้ว เพื่อไปล้างแค้นกับบิดามารดาของข้าพเจ้า แต่ศึกครั้งนี้มันจังใหญ่หลวงนัก ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์จะมอบพังงานี้อาจารย์ไปสู้กับมัน พังงาเลยเสียนั่งจีนใจวันกระบี่หยัดแม่ ฮะกระบี่ไม่ใช่พังงา บ้า ไปเลยไปก็ เฮ้ยเดี๋ยว อีด อีดจันหลวงเจ้า ตื่นตำไงยันเหมือนทิพทีอีกครั้ง เหลียวกว่าเออวะ เหลียวกว่าเหลียวกว่าก็เหมือนเดินเวียนเดิน ไอ้ปุ่นแกไม่หลอมาทางกลางก็ไปนี่กูให้ถือ ก่อนตาเลยไม่เสียกูไม่เปิดให้กูกล่าวตรงเนี้ย มาเป็นโบเด็ก กองปีบัตีไม่นอง เดี๋ยวกว่าตรงเนี้ยกู กันแล้วเดี๋ยวช่วยช่วยก็มาโมเด็กเพิ่นเพ ให้เจไม่ก้าวก้าวมันเลือวายให้เรา เชียงไปไอ้ไปเร็วแต่ว่า ดำรือมันเล่า เดี๋ยวว่าตรงนี้ เรามันไม่ล้อมันฟิล์มมาเกก็เพื่อแล้ว ก็เลยอกงักเป็นธรรมดา ปลามปลาม เธอไปเธอมา ก็จะได้ผัวจะ แล้วมันตึงก่อนกูไปได้แล้ว ฮะมันตึงก่อนกูไปได้แล้วตึงปีไหนมึงอะ กูไม่ไปไหนทีอะมึงอะในเดินเดินเวียนลบปฏิเดิม นี่เออ นี่ อันนี้ไม่ความมาเป็นเรื่องตุกโลกเลยจริง เลยต้องได้ได้เลยอ่ะนี่เออไอ้ยา อย่ากูจวนครับตั้งแต่นุ่มไม่ครับปรำยนโตกลอกดอเออ เราจูไม่ได้นะ มันเกิดจากดวงแก้ว ดวงแก้วอันกระบือดวงแก้ววิเศษแล้ว ไม่ได้คน เปียก เปียกมึงนอนมันก็ กูนอนกันดิ นั่งไม่เล่นเหรอไม่ กูไปนอนกับมึงแต่เมียเมียแม่มึงนะ อย่าเปรตแล้วนะ ไอ้ คนแรกคนแรกบอกว่ากวางเพลงดักเพลงก่อน อันแล้วก็ต้องกลับบ้านไปนอนอันนี้
ผมนางชัยยันลูกหลานของคนตายกราบแฟนยิ่งแควนใจ ที่มาให้กำลังใจ ดีหรือไม่ดีผมทำเท่าที่ทำได้ผิดพลาดต้องขอ อภัยขอบคุณหญิงชายที่มาดู ขอบคุณเจ้าภาพผมแทนถึงภาพในน้ำใจให้นางชัยยันได้รับใจขอบคุณที่ได้อุ้มชู หลายคนช่วยเชียร์หลายคนมาช่วยกันดู ช่วยกันปลักช่วยกันชูให้นางลุงอยู่กูปักตาย แต่ค่ำคืนนี้เห็นที่ผมต้องอำลา ลุงป้านาอา ท่านจะได้หลับลาย นอนหลับวันดีมีสุขปลอดโรคปลอดภัย หากกินสิ่งไหนให้ได้สมปรารถนา